โรงเรียนมัธยมวิทยา เป็นโรงเรียนเอกชนอยู่ภายใต้การบริหารโดย คณะกรรมการมูลนิธิเพื่อการศึกษาประชาวิทย์มัธยมวิทยา ประกอบด้วย นายนิคม เชาวกิติโสภณ ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิ นายแพทย์ธานี ลิ้มทอง ดำรงตำแหน่งรองประธานมูลนิธิและหัวหน้าฝ่ายโรงเรียนมัธยมวิทยา นายสมศักดิ์ นนทิสกุล ดำรงตำแหน่งเหรัญญิกมูลนิธิและกรรมการฝ่ายโรงเรียนมัธยมวิทยา และบริหารงานโดย นายชัชวาลย์ วิโรจน์ศศิธร ผู้จัดการโรงเรียน นายอนุชา เสนาธรรม ผู้ช่วยผู้จัดการโรงเรียน ว่าที่ร้อยตรี วสุชัย ชูวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการทั้งห้าฝ่ายได้แก่ นายพีรพันธ์ ตันวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสุวรรณา วีเกต รองผู้อำนวยการฝ่ายบุคคล นางสมพร เอกบุตร รองผู้อำนวยการฝ่ายปกครอง นางสาวจรุณลักษณ์ จริยา รองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณและแผน และนายธีริศ ตรีธรรมพินิจ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนมัธยมวิทยา มีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนเป็นหลัก กิจกรรมเสริมสร้างทักษะกีฬา ว่ายน้ำ เทควันโด ดังปรากฏตามผลงานของทั้งคณะครูและนักเรียนอันเป็นที่ประจักษ์และภาคภูมิใจยิ่ง ได้แก่ นางสาวเนตรนภากันทาวงศ์ ได้รับคัดเลือกในโครงการ โตชิบะยูธคลับเอเชียรุ่นที่ เจ็ด เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมเชิงประสบการณ์ในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการศึกษากับเยาวชนญี่ปุ่นและกลุ่มอาเซียน นางสาววินิศรานิติภูมิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการยุวทูตสันติภาพ เพื่อสนับสนุนการสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสันติภาพโลก โดยสำนักงานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผลงานของครูที่ภาคภูมิใจ นายชัชวาล วิโรจน์ศศิธร นายกสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดลำปาง และผู้จัดการโรงเรียนมัธยมวิทยา ได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลซึ่งอุทิศตนและทำประโยชน์เพื่อการศึกษา ในวันการศึกษาเอกชนภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดกำแพงเพชร นายพีรพันธ์ ตันวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โรงเรียนมัธยมวิทยา เข้ารับรางวัลเกียรติคุณประธาน บุคคลสร้างสรรค์และพัฒนาเด็กและเยาวชน ของสภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาสังคม โดยพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล เสด็จเป็นองค์ประธาน ณ ห้องประชุมบุญเกตคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่มุ่งเน้นพัฒนาตัวผู้เรียนเป็นหลัก ทั้งด้านความรู้ ด้านร่างกายด้วยการส่งเสริมให้เล่นกีฬา ด้านกิจกรรมเสริมทักษะชีวิต และสนับสนุนให้พัฒนาด้านจิตใจ ด้วยการปลูกฝังคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ ตามคำขวัญที่ว่า กตัญญู ความรู้ดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ดังปรากฏตามผลงานของคณะครูและนักเรียนอันเป็นที่ประจักษ์และภาคภูมิใจยิ่ง นามของคณะผู้บริหารและบุคลากรโรงเรียนมัธยมวิทยา เราขอสัญญาว่าเราจะพัฒนาต่อไป ตามปรัชญาที่ว่า ปลูกต้นไม้ปลูกสิบปี ปลูกคนปลูกร้อยปี A decade growing tree, a century growing man.